สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรสองตัวล่างตรงสูตรสี่ให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับถ้าหากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องสูตรหวยไทยฟรีโชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกัน เลยนะครับ สูตร C ล่างสูตร C สามสูตรก็คำนวณได้ตามนี้นะครับ ผล งวดที่แล้ว สูตร C งวดที่แล้วเนาะ ออกสามแปดนะ สามสิบล่างเนาะสาม ชนสาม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 ศูนย์เอง แปดหลักหน่วย แปดแปดแปด คู่เด่น สามแปดแต่ไม่ชนแต้มเนาะ ชนแต่เด่น สามและแปดชนเด่นสองสูตรแต้มหลุดแต้มมันหนึ่งเนาะ ไม่มีดีแต่ว่าชนเด่น ก็เลยคัดออกมาได้นะครับ มาดูวันนี้ สิบล่างสูตร C ก็คำนวณได้ตามนี้นะครับ เอามาเขียนไว้ ตรงนี้แล้ว แล้วก็ หน่วยล่างสูตร C สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามก็คำนวณได้ตามนี้นะครับ แปดแปดแปดงวดที่แล้ว สามแปดนั่นเอง คำนวณได้ตามนี้นะครับ ก็มาเขียนไว้ตรงนี้แล้ว ต้องหาตัวที่ชนเด่นสิบล่างสูตร C ก็ชนเด่นที่ สามเจ็ด แปดเก้า สามเจ็ดแปดเก้านั่นเองเนาะชนสามสูตร สูตรล่างหน่วยล่างสูตร C ชนสามสูตรศูนย์ห้าหกแปด นี่ ศูนย์ห้าหกแปดนั่นเอง ห้าหกแปดศูนย์อะไรหรือศูนย์ห้าหกแปดแล้วแต่เรียงอะไรก็ได้ เพราะมันอยู่หลักหน่วยเหมือนเดิม จับหลักหน่วยเหมือนเดิมนั่นเอง เมื่อเรามาหาตัวคัดเด่น เราจะใช้ สูตรแต้มตามสเต็ปของช่องนี้นะครับ ในแต้มล่าง เด่นสูตรสามแล้วก็เด่นสิบหน่วยล่างสูตร A สามสี่เก้าสูตร B สองสี่แปดเก้าแล้วก็จะมี วิธีคัดเด่น แบบไหนก็ได้ตามใจชอบที่ เจ้าของมีนะครับ สำหรับช่องนี้ก็ใช้แต้มนี้นะครับใช้ สามสูตรนี้การคัดเด่น ใช้สองในสามสูตรสองสูตรสามสูตรนั่นเอง หาดูสูตรแต้มก่อนก็คือแต้มสามและแต้มเก้า อะไรบางครั้งได้สามและได้เก้าก็ขีดไว้ก่อน ถ้าชนเฉพาะสูตรแต้มถ้าแต้มเข้าก็อยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าชุดนี้นะครับ เผื่อแต้มไม่เข้าเหมือนงวดที่แล้วแต่เด่นเข้าเราก็จะใช้เด่นอีกสองสูตรคือ สามสี่เก้าเนาะ สามสี่เก้าสูตร A สาม สี่เก้าสาม สี่เก้าสามสี่เก้าสามสี่เก้า ศูนย์สองสี่แปดเก้า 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 แล้วก็ถึงตัวเด่นชนสามสูตรคือหนึ่งขีดชนแต้มสองจุดชนเด่น สามสูตร หนึ่งขีดชนแต้มสองจุดชนเด่นสามสูตร นี่ชนเด่นสามสูตรก็มีอยู่ สองชุดนี้นะครับ ถ้าสูตรแต้มไม่เข้า เหมือนงวดที่แล้วก็จะเป็นจะเป็นสองจุดนะมาเฉพาะเด่น อันนี้ชน เด่นและชนแต้มอย่างละสูตรสองในสาม ชน เด่นสองสูตรเนาะสามแปดมันก็เรียกเลย มันน่าจะมา ไม่น่าจะมาอีกนะเพราะมันมาแล้วเนาะงวดที่แล้ว อันนี้ชน สองสูตร เนาะ อันนี้ชนสองสูตร ชนสองสูตร ชนสองสูตร นั่นเอง หนึ่งจุดชนหนึ่งสูตรนะครับ เจ็ดห้านี่ไม่ชนสักสูตรเนาะไม่ได้แต้มสองไม่มีเจ็ดไม่มีห้าไม่มีเจ็ดไม่มีห้านี่ ตัวนี้อ่อนกำลังสุดตัวนี้ตัดทิ้งได้เลยนะไม่ ไม่น่าจะมาอ่อนกำลังสุดคู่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 ล่างก็ดี คู่ล่างคือเจ็ดห้าเจ็ดไม่ได้มานะ ตัวที่เด่นคือในวงกลมนะครับสำหรับสูตรนี้เด่นสุด ในวงกลมเด่นรองคือหนึ่งจุดหนึ่งขีด ไม่เด่นเลยคือไม่มีจุดไม่มีขีดนี่ไม่เด่นเลย ออกตัวนี้ตัวใครตัวมันนะ เพราะว่าตัดทิ้งแล้ว สูตรล่างตรงสูตร C ก็คำนวณได้ตามนี้นะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับรอสรุป ใน อี พี ต่อไปนะครับโชคดีครับ